สวัสดีค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะว่าหัวของอะไร เราเคยมีถ่ายคลิปไปหลายรอบแล้วค่ะ อันนี้เรียกว่า ว่านแสงอาทิตย์หรือว่าว่านกุมารทองนะคะ ถ้าเกิดเขาเยอะๆเนี่ย หัวเขาจะ ขยายพันธุ์แบบนี้ได้เยอะเลย เราก็จะเอามาขยายพันธุ์ใหม่ค่ะ ทั้งรากทั้งอะไรเยอะเลยเห็นไหมคะ เราก็จะทำการแกะ โอ้หัวเกาะกันแน่นเลยอะ แล้วมันจะติดรากให้ปะ นี่ เรามีรากออกมาให้นิดหน่อย ตอนก่อนปลูกนะ เราก็จะเอารากที่มัน เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเอาออกก่อนนะคะ ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาปูนทานะ อุ้ยอันนี้หัวใหญ่ ได้หลายหัวเลยอ่ะ เขาจะ กระถางนี้ก็อยู่ได้ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ เราไม่ได้แกะเลย
ว่าจะไปไหน
ที่เขาชื่อกุมารทองเพราะอะไรรู้ไหมคะ นี่ เขาจะมีผมจุกแบบนี้เลยนะคะ ผมจุกอย่างเงี้ย ถึงได้เรียกว่ากุมารทอง เป็นว่านมงคลนะคะ ใครปลูกไว้ก็ เสริม บารมีให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะว่า ว่านแสงอาทิตย์ก็คือเป็นเหมือนแบบ มีพลังแสงอาทิตย์อะ ทำให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อุ้ย นี่ดูหัวดิ ขาวๆเลยนะ ได้หลายหัวเลย มันมีรากเราก็ตัดรากออกบ้างนะ ใช้กรรไกรก็ได้ค่ะ ขาวๆเลย นี่เป็นดินที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเรามาปลูกกันเลยค่ะ ก็เอาหัวมาที่เราทาปูนไว้ที่มันแห้งแล้วเนี่ยนะคะ ก็วางไปเลยค่ะ เราจะวาง 5 หัวนะคะ เพราะว่ากระถางก็ค่อนข้างใหญ่ เราก็จะวาง 5 หัวตรงกลางข้างๆอีก 4 หัว รากเขาก็พร้อมที่จะงอกให้เราแล้วนะคะ ช่วงหน้าแล้งเนี่ย ว่านพวกนี้เขาจะออกดอกสวยงามเลยค่ะ แต่เผอิญเราแยกจากกอเก่าเข้ามาเนี่ย เขาก็จะช้าหน่อย เราเอามาขยายไว้เพื่อไม่ให้มันแน่นไง ของเก่านี่มันจะแน่นกระถาง ดินก็แน่นด้วย บางคนเขาบอกว่าเอาไปผ่าก็จะได้หัวเพิ่มขึ้นอีก แต่เราไม่ได้ผ่าค่ะ ให้อาหารมันอยู่ในหัวเนี่ยก็พอแล้ว นี่ก็ได้หลายหัวอยู่นะ จากกระถางเดียวนี่ก็เพิ่มเป็น 2-3 กระถางละ แล้วเราก็เอาดินมากบข้างบน นิดหน่อยนะคะไม่ต้องกบจน มิดหัวนะคะ กบแค่ครึ่งเดียวพอค่ะ ดินก็จะเป็นพวก ขุยมะพร้าว แช่น้ำไว้นะคะ ปนกับดินนะคะ ก็กบแล้วก็แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มก่อน ก็เราก็จะเอามาปลูกทั้งหมดเลยนะคะกระถางก็ประมาณกระถางเท่ากันเนี่ยค่ะเป็นกระถางสี่เหลี่ยม เราก็ปลูกได้ประมาณ กระถางละ5หัวนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้อย่างนี้หัวใหญ่หัวเล็กก็ปนๆกันไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มานำ รดน้ำเขาหน่อยค่ะ บัวรดน้ำนะคะ จริงๆบ้านป้าอ้อยก็ต้นไม้เยอะอยู่นะคะเอาอย่างนู้นอย่างนี้ มาปลูกบ้างแล้วก็เต็มไปหมด นี่ค่ะ ดูสดชื่นมากเลย นี่ผ่านมาได้1สัปดาห์นะคะ1สัปดาห์นี้ก็เริ่มมี ใบโผล่ออกมานิดหน่อยค่ะ นี่โผล่มาแล้วค่ะ1สัปดาห์เองค่ะ เดี๋ยวเราออกดอกแล้วเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เห็นไหมคะปลูกไม่ยากเลยค่ะต้นว่านแสงอาทิตย์สวยๆเลยนะคะเวลาออกดอกอ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ